ทันใดนั้นเอง กลิ่นสาบของดงดิบที่รุนแรงกว่าครั้งไหนๆก็ลอยมาปะทะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นคาวเลือดหรือกลิ่นอาคมของพรานสัง แต่เป็นกลิ่นอายโบราณของเจ้าแห่งพงไพร กลิ่นของอำนาจที่อยู่เหนือพรานและภูตผีทั้งปวง เสียงคำรามกึกก้องก็ดังลั่นป่า มันไม่ใช่เสียงคำรามของเสือธรรมดา แต่เป็นเสียงที่สั่นสะเทือนไปถึงแก่นของจิตวิญญาณ ทำให้พรานขุนที่แม้จะแข็งแกร่งเพียงใด ถึงกับตัวสั่นเทาอย่างไม่อาจควบคุม เงามืดใต้ต้นไทรใหญ่ค่อยๆขยับ พยัคฆ์ร้ายขนาดมหึมาสองตัวเดินย่างสามขุมออกจากความมืดอย่างเชื่องช้า แต่ทุกย่างก้าวของมันกลับแฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล ดวงตาสีอำพันของพวกมันจ้องมองมาที่พรานขุน ไม่ใช่แววตาของสัตว์เดรัจฉาน แต่เป็นแววตาของผู้พิพากษา พรานขุนพยายามจะยกปืนขึ้นมาป้องกันตัว แต่ร่างกายกลับไม่ขยับตามสั่ง แขนของเขาหนักอึ้งดังถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัว พยัคฆ์ร้ายตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าอีกตัวเล็กน้อยหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา ก่อนที่มันจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แหบห้าวและก้องกังวานราวกับออกมาจากหุบเหวแห่งกาลเวลา
ไอ้หนุ่ม มึงรู้ใช่ไหม ว่าทุกชีวิตที่เข้ามาในดงสองพยัคฆ์นี้ เป็นของกู
พรานขุนเบิกตากว้าง เสียพูดได้
กฎของดงนี้ ห้ามนำเลือดมาล้างเลือดบนดินของข้า แต่มึงกลับเอามันมาสาดสังเวยความอาฆาตของตน การพิพากษาของมนุษย์มันจบแล้ว แต่การพิพากษาของกูเพิ่งจะเริ่มต้น